และถ้าสมมุติเงินทุนเราไม่พอเราจะมี support หรือสินเชื่อจากที่ไหนได้บ้าง ไม่เคยทำธุรกิจเลยสามารถขอสินเชื่อนี้ได้ไหม มีหนี้อยู่แล้ว มีหนี้บ้านหนี้รถ มีบัตรเครดิตเยอะอยู่แล้ว จะสามารถขอสินเชื่อนี้ได้หรือเปล่า และถ้าไม่มีหลักประกันเลย แบงก์จะอนุมัติเงินกู้ให้ไหม เดี๋ยววินจะพาไปเจาะลึกเกี่ยวกับสินเชื่อร้านสะดวกซื้อที่จะทำให้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจแบบง่ายๆ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการตีท้ายแบงก์ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะคะ ทุกคนได้ดู EP 1 EP 2 ไปหรือยังคะ ซึ่งเป็นสินเชื่อที่ทำให้วินมีธุรกิจในวันนี้ และ EP 3 ก็เป็นสินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นธุรกิจของวิน คือสินเชื่อร้านค้าปลีกนะคะ เดี๋ยววันนี้วินจะหยิบยกตัวอย่างมาให้ดู หลายคนคอมเมนต์ว่าอยากให้พูดถึงสินเชื่อร้าน 7-Eleven นะคะ ว่ามีธนาคารไหนให้การอนุมัติบ้าง วินเชื่อว่าหลายๆคนอยากทำธุรกิจหรืออยากเปิดร้านสะดวกซื้อที่มีสาขามากที่สุดในประเทศ หลายคนติดปัญหาเรื่องของเงินทุนนะคะ เดี๋ยววินจะบอกว่าคุณสมบัติในการได้รับอนุมัติเงินกู้ หรือว่า product โปรแกรมของธนาคารเนี่ยระบุเงื่อนไขและคุณสมบัติอะไรบ้าง ถ้าเรามีเงินเก็บส่วนหนึ่งส่วนที่เหลือเราจะหาเงินทุนได้จากไหนบ้าง และถ้าเราอยากทำธุรกิจนี้มันควรจะเริ่มต้นยังไง อันนี้แชร์จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ และสูตรลับนักกู้ของเรา เราจะทำยังไงที่จะสามารถได้วงเงินในการมาทำธุรกิจนี้ จะบอกว่าวินไม่ใช่ธนาคารแล้วก็ไม่ได้เป็นคนอนุมัติสินเชื่อ ไม่ได้ให้บริการการให้กู้ ไม่ได้แนะนำให้กู้หรือว่าจะต้องไม่กู้ อันนี้ขึ้นอยู่กับการวางแผนทางการเงิน เพราะฉะนั้นกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว และการเลือกธนาคารเนี่ยเป็นเพียงการเลือก product โปรแกรมของแต่ละแบงก์มาให้ดูเท่านั้นเองนะคะ เราไปดูสินเชื่อร้านค้าปลีกกัน สิ่งแรกที่วินอยากให้ดูก่อนเลยคือรายละเอียดของสินเชื่อธุรกิจ พอเปิดเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นประเภทของสินเชื่อเนาะ อันนี้เขาจะเรียกว่าสินเชื่อแฟรนไชส์อันนี้วินก็ search เข้ามาที่ธนาคารที่เขามีสินเชื่อหรือมี product โปรแกรมนี้อยู่นะเราก็เลือกมาที่ธุรกิจค้าปลีก ทีนี้พอเราเข้ามาเราก็จะเห็นแล้วว่ามีร้านค้าไหนบ้างที่ธนาคารให้การสนับสนุน อย่างตอนนี้วินจะขอยกตัวอย่างธุรกิจที่วินทำอยู่ เรามาดูตอนแรกเลยประเภทของวงเงินสินเชื่อ มีประเภทเงินกู้ระยะยาว เงินกู้เบิกเกินบัญชี แล้วก็หนังสือค้ำประกันหรือที่เรียกว่า LG เพราะฉะนั้นในการลงทุนธุรกิจมันจะมีค่าก่อสร้างมันจะมีค่าอุปกรณ์ เราก็สามารถใช้สินเชื่อระยะยาวได้ นั่นก็คือวงเงินกู้ระยะยาว และถ้าจำเป็นที่จะต้องเอาไปวางค้ำไฟฟ้าที่ต้องใช้การวางค้ำแทนเงินฝาก ก็สามารถใช้วงเงินหนังสือค้ำประกันได้ อันนี้คือประเภทวงเงินไว้ก่อนนะทุกคน ไม่เป็นไรถ้าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ อย่าเพิ่งงง ปล่อยไว้ก่อน ให้เรารู้ว่าถ้าเราอยากจะทำธุรกิจนี้มีสินเชื่อประเภทไหนบ้าง ที่เราควรใช้ นะแล้วก็ต้องใช้ให้ถูกประเภท วงเงินสินเชื่อสามารถให้สูงสุดได้ที่ 100% ของมูลค่าการลงทุนที่แฟรนไชส์ซอร์ระบุ เพียงแค่มีเอกสาร รับสิทธิ์จากแฟรนไชส์ซอร์แฟรนไชส์ซอร์คือเจ้าของแฟรนไชส์คือ master ถ้าเขาอนุมัติทำเลพื้นที่ ถ้าเราเซ็นสัญญารับสิทธิ์แล้ว เราถึงจะสามารถขอสินเชื่อนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำพื้นที่เพื่อขออนุมัติก่อน เราค่อยมาขอสินเชื่อ ไม่ใช่เดินไปหาแบงก์ วันนี้คุณรู้แล้วว่าแบงก์มี product โปรแกรมนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้รับสิทธิ์จากแฟรนไชส์ยังไงคุณก็ขอสินเชื่อประเภทนี้ไม่ได้นะ แล้วค่อยกลับมาดูว่าแล้วเขาสนับสนุนหรือ support วงเงินประเภทไหนบ้าง ซึ่งก็มีวงเงินกู้ระยะยาว วงเงินกู้เบิกเกินบัญชี แล้วก็วงเงินหนังสือค้ำประกัน ระยะเวลาในการผ่อน คือถ้าเป็นวงเงินกู้ระยะยาวที่ต้องใช้ในการลงทุนอาคารซื้ออุปกรณ์ สามารถให้ผ่อนได้สูงสุดเท่ากับที่สัญญาของ master แฟรนไชส์กำหนด คือแฟรนไชส์ซอร์กำหนด 6 ปี 10 ปีก็สามารถผ่อนได้ถึงขนาดนั้นนะ แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับความสามารถในการจ่ายหนี้และผลอนุมัติจากธนาคารเป็นอันดับสุดท้าย อัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษ นั่นแปลว่าในเงื่อนไขอาจจะมีบอกว่าแบรนด์นี้ให้วงเงินให้ดอกเบี้ยเท่านี้ แบรนด์นี้แฟรนไชส์นี้อาจจะให้ดอกเบี้ยที่คนละ rate หรือว่าอัตราดอกเบี้ยที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นก่อนการขอกู้คุณสามารถที่จะคุยกับธนาคารก่อนได้ คุยกับเจ้าหน้าที่แบงก์ก่อนได้ และหลักประกันคำว่าหลักประกันเนี่ยหมายถึงหลักประกันที่เอามาวางค้ำให้กับธนาคาร หรือเอามาจำนองให้กับแบงค์นะคะ เพื่อที่จะได้รับอนุมัติวงเงินนี้ไป หลักประกันมีอะไรได้บ้าง ในนี้เขาเขียนว่าถ้าจะของวงเงินกู้ คุณต้องมีหลักประกัน หรือสามารถลดหย่อนเรื่องหลักประกันได้ ไม่มีหลักประกันก็ขอเงินกู้ได้ หรือใช้บสย.ค้ำประกันแทนก็ได้ ขึ้นอยู่กับแฟรนไชส์ซอร์แต่ละแบรนด์ นั่นแปลว่าแต่ละแบรนด์ ธนาคารอาจจะเรียกหลักประกันก็ได้ หรือไม่เรียกหลักประกันก็ได้ หรืออาจจะลดหย่อนเรื่องหลักประกันให้เราก็ได้นะ ขึ้นอยู่กับว่าเราทำแฟรนไชส์ไหน และเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าแบงค์จะเรียกหลักประกันหรือไม่เรียกหลักประกัน คุณสามารถคุยกับเจ้าของแฟรนไชส์ได้ หรือคุณสามารถคุยกับแบงก์ก่อนก็ได้ พูดง่ายๆ คือเราสามารถ negotiate หรือเจรจาได้ก่อนที่เราจะขอเงินกู้ ทีนี้เรามาดูเรื่องคุณสมบัติ ของการสมัครสินเชื่อนะ ไม่ใช่สมัครร้านสะดวกซื้อนะ เพราะอันนี้คือแบงก์แยกกันนะ คนละเรื่อง คุณสมบัติคืออะไรบ้าง เป็นนิติบุคคลหรือเป็นบุคคลธรรมดาที่มีสัญชาติไทยเนาะ สองคือ ต้องมีอายุระหว่าง 20-65 ปี หรือไม่เกิน 75 ปี ถ้าเป็นลูกค้าปัจจุบันอยู่ คือถ้ามีธุรกิจนี้อยู่แล้ว อยากจะขอสินเชื่อเพิ่ม ไม่ควรจะเกิน 75 ปี ไม่ต้องมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจก็ได้ ตอบโจทย์ของคนที่บอกไม่เคยทำธุรกิจแล้วขอสินเชื่อได้ไหม ถ้าเป็นแฟรนไชส์สามารถที่จะขอสินเชื่อได้แม้คุณไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจนั้น วินทำปั๊มน้ำมันวินก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำปั๊มน้ำมันมาก่อน จดหนังสือรับรองบริษัทเดือนนี้ เดือนหน้าสามารถขอสินเชื่อได้เลย ไม่จำเป็นต้อง รอบริษัทครบ 3 ปี รอครบ 1 ปี ไม่จำเป็นนะคะ มีประวัติทางการเงินที่ดีเป็นไปตามเกณฑ์ของธนาคาร มันคือเครดิตนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสถานะเครดิตของตัวเอง เพราะว่าเรายังต้องใช้เงินทุนของคนอื่นในการรันธุรกิจ การรักษาเครดิตจะช่วยทำให้เราสามารถมีเงินทุนแล้วแบบไปต่อได้ เรื่อยๆ ยาวๆ เอกสารประกอบในการขอสินเชื่อนะคะ โดยทั่วไปก็จะไม่แตกต่างจากสินเชื่อประเภทอื่น ก็จะเป็นบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองบริษัท กรรมการผู้มีอำนาจ บัตรประชาชนผู้มีอำนาจลงนามนะคะ ผู้ค้ำประกัน เจ้าของหลักประกัน สำเนาทะเบียนรายชื่อผู้ถือหุ้น งบการเงิน ถ้าคุณมีนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เพราะเขาบอกอยู่แล้วว่าไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจก็สามารถที่จะขอสินเชื่อได้ เอกสารสิทธิ์ ที่เป็นหลักประกัน ถ้ากรณีที่ธนาคารอยากได้หลักประกัน และสุดท้ายเลย อันนี้สำคัญมากๆ คือเอกสารรับรองสิทธิ์ว่าเราได้รับอนุมัติแฟรนไชส์นี้แล้ว เพราะฉะนั้นตัวเอกสารเนี่ยมันคือปลายทางแล้วทุกคน เดี๋ยวธนาคารจะบอกเราเองว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง แต่เงื่อนไขหรือว่ารายละเอียดของสินเชื่อเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจ สูตรลับนักกู้ ถ้าเราอยากได้เงินทุนมาทำธุรกิจนี้ อันดับแรกเลยนะ วินสรุปให้ คุณต้องได้รับอนุมัติสิทธิ์จากเจ้าของแฟรนไชส์ก่อน นั่นแปลว่าเราต้องไปหาทำเลมาก่อน 2. คุณต้องรู้ว่ามูลค่าการลงทุนทั้งหมดเนี่ย จนเปิดร้านได้มีมูลค่าการลงทุนเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้คุยกับแบงค์ได้ว่าเราจะต้องขออนุมัติสินเชื่อเท่าไหร่ 3. ต้องดูว่าเครดิตของเราอะ ปัจจุบันเป็นยังไงของหุ้นส่วนเป็นยังไง เพราะในการทำธุรกิจที่วินเคยทำธุรกิจกับบริษัทขนาดใหญ่เขาทำธุรกิจในรูปแบบนิติบุคคล นั่นแปลว่าคุณต้องจดทะเบียนบริษัท 4. อันนี้เป็นจากประสบการณ์ที่วินทำธุรกิจนี้เอง แล้วก็ใช้สินเชื่อในการทำธุรกิจนี้ด้วย พอคุณได้รับอนุมัติสิทธิ์จากเจ้าของแฟรนไชส์แล้ว สามารถติดต่อเจ้าของแฟรนไชส์เพื่อให้เขาหา connection หรือหาสินเชื่อจากธนาคารที่แบงก์อื่นสนับสนุนแฟรนไชส์นี้ก็ได้ พอไปถึงจุดหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้ต้องไปดีลแบงก์เอง ทางเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยเขาจะสามารถติดต่อได้เลย เพราะว่าเขาเป็นแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ ไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทุกแฟรนไชส์ที่จะมีแบงก์ไว้ support ไว้สนับสนุน และวินคิดว่านี่คือทางลัดสำหรับคนอยากทำธุรกิจ แต่เงินทุนไม่เพียงพอ สามารถขอสินเชื่อได้เป็นเจ้าของธุรกิจได้เร็วแบบไม่ต้องรอเก็บเงิน แต่ทีนี้วินอยากฝากไว้นิดนึงว่าไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญเลยคือ การคำนวณ feasibility ก่อนการลงทุน นั่นแปลว่าเราต้องเห็นแผนธุรกิจก่อนที่เราจะลงทุน เราต้องรู้แล้วว่าการลงทุนครั้งนี้จะคืนทุนเท่าไหร่ คุ้มค่ากับการลงทุนไหม มันมีความเป็นไปได้ของธุรกิจหรือเปล่า และเรามีเงินทุนส่วนตัวเท่าไหร่ และเราจะขอแบงค์เท่าไหร่ cash flow ในธุรกิจเป็นยังไง และธุรกิจนี้มันมีความสามารถในการทำกำไรไหม เพราะฉะนั้นใครที่อยากทำธุรกิจนี้ นี่คือโอกาสที่คุณจะสร้างธุรกิจได้เร็วขึ้น และทั้งหมดเป็นเพียงการวิเคราะห์จากประสบการณ์ของวิน นี่คือ product โปรแกรมที่ธนาคารมีไว้ support สำหรับธุรกิจนี้ แต่การอนุมัติการพิจารณาการอนุมัติขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของธนาคาร ขึ้นอยู่กับตัวเครดิตของผู้กู้เอง และขึ้นอยู่กับความพร้อมหรือความสามารถในการจ่ายหนี้ของผู้กู้เอง วินแค่บอกว่ามันมี product นี้อยู่นะ คุณสามารถที่จะใช้ product นี้ได้ จบไปแล้ว EP 3 สินเชื่อ Product โปรแกรมสำหรับธุรกิจร้านแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อที่มีสาขามากที่สุดในประเทศ ถ้าใครอยากให้วินมารีวิวสินเชื่อของ Product โปรแกรมธนาคารไหน หรือว่าทำธุรกิจอยู่แล้ว และจะขอเงินกู้ประเภทไหนที่เหมาะกับตัวเอง พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ เดี๋ยววินจะมารีวิวให้ และ EP หน้านะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจใหม่ จดบริษัทมาไม่ถึง 3 ปีทำธุรกิจมาไม่ถึง 3 ปี อยากได้เงินทุนไปขยายธุรกิจ จะต้องไปสินเชื่อที่ธนาคารไหน ไม่มีหลักประกันก็สามารถอนุมัติได้เป็นหลักล้านใน EP ที่ 4 เดี๋ยวมาพบกับสินเชื่อธุรกิจ SME ฝากกด Subscribe ฝากติดตามนะคะ นี่คือการวางแผนทางการเงินความรู้ดีๆแบบนี้ แชร์ให้กับเพื่อนๆธุรกิจของเรานะคะ